คือผมจะขอพี่เกตกลับไปทำแก๊งอะครับ แล้วก็
จะกลับกลับแล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่มีมีไฟแล้วครับ
มีไฟแล้วใช่ไหมแบบไม่ไม่ไปขี่ม้ามัวตัวแล้วถูกต้องป่ะ
ไม่ไม่แตะไม่เข้าเลย ทุกวันนี้เข้า FiveM กับ training ครับ
อันนี้ถามหน่อยว่าแบบสะใจแบบทำใจยังอะแบบปล้นอะ ทำยัง
ก็ก็ มีพอใจครับพอใจก็สนุกครับสนุกอยู่นี่ก็สนุกครับพี่
อืม ได้อย่างนั้นก็ได้พี่พี่ว่าก็โอเคแล้วนี่จะไปทำยังไงก็คือกลับไปทำ SMD
ใช่ใช่ครับน่าจะต้องเป็น
ไม่ไม่ใช่เจเจอะไรใช่ป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เพราะว่ามันตอนนี้มันแย่ครับมีตั้งแต่จบกับพี่มาน่าน่าน่าจะออกเยอะน่าจะออกเยอะครับ
อืม
ใช่
ไอไอตัวปัญหาอยู่ป่ะ
ตัวปัญหาเหรอ
ถ้าตัวปัญหาอยู่มันก็ก็จะอยู่เหมือนเดิมนะไม่ว่าจะ
ใครใครพี่ เฮ้ยผมผมว่าจะให้พี่ไปคุยกับน้องๆด้วยน้องๆมันก็น่าอยาก คุยกับพี่อ่ะ ขอโทษพี่มั้ง
อืม จริงๆมันพี่พี่มองว่ามันอ่ะมันอย่างที่ตอนบอกอ่ะ อ่ะพี่ถามหน่อยน้องๆน้องๆของพี่อ่ะเวลาตอนเข้ามามันมันเป็นยังไงกับตอนบ้าง
ก็มันปกติปกติแบบก็คุยก็
ทุกคนอ่ะ
แบบไม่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 
ก็คุยไม่มีหญิงไม่มีอะไรถูกต้องปะ
ใช่ใช่ครับเป็นกันเองไม่เป็นเกลียวด้วย
ใช่ใช่พี่ก็มองพี่พี่ก็เหมือนกันถ้าสมมติเราอยู่อยู่คนละแก๊งอ่ะมันก็ไม่แตกต่างที่แก๊งนั้นอ่ะจะมองแบบอีกแก๊งหนึ่งเป็นไงแต่พอตอได้มาสัมผัสอ่ะเออมันก็คล้ายๆอย่างที่ที่พี่ว่าน้องมันก็นิสัยดีของมันอ่ะแต่แค่การวางตัวกับแก๊งอื่นอ่ะมันก็มันก็มีผลเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ เออเข้าใจครับพี่
เนาะ
ครับ
เออจะได้ไม่ต้องโดนไงอันนี้พี่ไม่ได้แบบอยากอะไรหรอกการวางตัวมันมันสำคัญจริงๆนะ
จริงอันอันนี้อันนี้เรื่องจริงครับมัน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 อันนี้อันนี้ไม่เถียงเลยมันจะได้รู้ว่าเออแก๊งเราตอนเนี้ยอยู่จุดไหนมันต้องรู้อะ
อืม
ถ้าจุดที่แบบยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้คำพูดยังไง เพราะว่าวันนั้นผมก็ไปฟังวันนั้นผมปลอมตัวไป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 ฟังตอนนั้นไปปล้นมาเจบอกว่ามีงานเฮิมอยู่ที่แลนด์
อืม อืมอ๋อน้อยก็อยู่ถูกต้องปะล่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่ผมฟังอยู่ตั้งแต่แบบน้องไอ้จูดี้มันวิ่งเข้ามามันมามาคุยกับพี่เลยอะ
คือถ้าพี่จำไม่ผิดหลังจากนั้นอ่ะก่อนหน้านั้นไม่ถึงห้านาทีเราไปบ้านอาอากันนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออ จริงไหมล่ะมันก็แตกต่างกันนะแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะเออพี่ยอมรับเมื่อก่อนที่เสียไม่ได้ที่เป็นคู่คู่กัดกับแบบไดมอนเฮดอันนั้นอ่ะเออจะกวนตีนจะแบบปั่นประสาทกันไปเงี้ยแล้วมีปัญหาก็ตีกันอะเอออย่างนั้นอ่ะไม่ว่าเลย ใช่ไหมล่ะน้องเนาะอืม
อืม ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อืม ได้ก็นั่นแหละก็ทำให้มันแต่ถ้ามีอะไรปรึกษาก็ปรึกษาพี่ได้
อืมได้ครับพี่ได้ครับ
อืมแล้วมีใครทำบ้างเนี่ยแล้วมี มีใคร
มีใครทำหรอก็น่าจะมีแค่ผมมั้งมีแค่ผมแล้วก็
เออ
มีแค่ผมครับมีแค่ผม
อ้าวแล้วพวกหมึกพวกอะไรอ่ะ
กับพี่ หมึกน่าจะ ไปไปทำกากีนังครับหมึกน่าจะไปทำกากีนังตอนแรกเห็นบอกจะไปทำที่ดาวแต่ผมคุยกับน้องน้องน้องมันแล้วแบบ คุยเป็นสองสามชั่วโมงอะมันก็ทำอยู่ที่นี่ละ
อ๋อก็คือสรุปทำที่นี่ใช่ไหมไม่ไปดาวแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ครับเพราะที่ดาวมันได้แค่ยี่สิบห้าคนครับมันมันทำง่ายอ่ะยี่สิบห้าคนอ่ะ มันไม่ไม่มันไม่ปวดหัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ย
อืม มันก็ไม่ได้แก๊งใหญ่อะเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ก็ได้นะนั่นแหละ เดี๋ยว ก็ไปไปสภากันแล้วก็แบบแล้วก็รถอยู่ที่พี่อยู่ที่โจลีนเนี่ยพี่เอาโอนให้ตังค์พี่ให้ไปแล้วเนาะ
โอ้ได้ครับได้
ล้านห้า
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พี่อีกอ่าอีกสามล้าน
สองล้าน เหลือสามอีกแค่สาม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้กันนะครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ได้ได้ได้ ได้ครับได้ครับน้องเอาไว้เอาไว้ว่ากันน้องชาย
ขอบคุณมาก
อ่ะเดี๋ยวไปไปนู่นก็ได้
ขอบคุณครับ
พี่อ่ะไปด้วยกันเลยก็ได้ปะตอนปะ เรียงไปเอา
ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อพี่ต๊อดเหรอสวัสดีครับพี่
ครับตอนเจอกัน
สวัสดีครับพี่
ขอบคุณครับพี่โตเกียวขอบคุณครับคิมขอบคุณนะครับ
ปะ ตอนมาดิตอนตอนมามาดิปะ
ครับผม
ทุกคนเลย
ต่อไปหลังจากนี้ก็อยู่คนละแก๊งแล้วเนาะเหมือนเดิม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อันนี้พาตอนไปไหนไปออกเลยเหรอ
ใช่ไปออกเลยแตงได้ตังค์ยัง
ตั้งอะไรอะได้ละได้ละ
ดอกอ่ะ อืมตอนจะไปทำไปกลับไปทำแฝงไม่ได้ให้มันไอ้ดีละ
เอออันนี้เห็นด้วยนะ
อืม
ตอนเอาพี่เกตไปอยู่ด้วยไหมฟื้นฟู
อย่างนี้ต้อง
ได้ได้ครับได้ได้
แตก
<laughs>
แตกแตก
ได้ว่าได้แตกแน่
ถ้าพี่ไป
ไปเปล่าป้า
ถ้า
สองเดือน ผมกับป้า
คิเออถ้า
เออ
คืออะไร
ไม่ก็คิมบอก
ไม่
<laughs>
แล้วถ้าเขาไปไหนคิมก็ไปด้วย
เอา เอา
เอออ่าถ้าจะให้ไปเสีย้ไม่ได้คิมก็ไปด้วยนะ
ได
<laughs>
ผมผมอยู่นู่นผมก็ทำให้เต็มที่อ่ะ
ไปไป ไปช่วยตอสดูระบบแก๊งเฉยๆไม่ได้อย่างนั้น
ไม่หรอกต่อทำได้ใช่ดิ
คิมกล้าจะมาตีมีไดมอนด์เฮดเลยเหรอเอาดิ
อ่ะเอออยู่แก๊งไหนมันก็ต้องอยู่มันก็ต้องทำให้เต็มที่อยู่แล้วใช่ไหมป้าเนาะ
ถ้าไปอยู่นู่นอ่ะ
พี่พี่พี่เกตมันมันโยกได้ไหมมันโยกได้ไหมเหมือนรอบนั้นอะเพราะเพราะว่าแบบมันจะไม่ต้องติด
อืม
cooldown ไงถูกไหมล่ะ
เออโยกได้
ต้องตีอย่างนั้นต้องตี
แต่ต้องมีต
แต่ต้องมีตี
ี
ก็ลองดูพี่พี่ก็อยากลองไปดูถ้าถ้าถ้าว่างก็อยากให้คิมลองไปไอ้นี่ดูก็ได้นะ
ต้องมี สภาสภาเอาบัตรออกเอาบัตรเข้าบัตรออกมาด้วย
มี
เข้าก็ออก
พี่เอาพี่พี่บัตรออกมีแล้วพี่มีละ
เอาเอางั้นเอาบัตรเข้ามาบัตรเข้าพี่เกตมีบัตรออกแล้ว
ให้ SMD ตีกับ แก๊งไอ้นี่แก๊งแดงปะล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ยี่สิบยี่สิบ ลีเดียว
โอ้โห
คืออะไรยี่สิบ
แล้วก็โยก
ยี่
ก็เออเนาะมันมันจะได้เข้าได้ด้วยเข้าได้เลยใช่ไหมพี่
ยี่ เออ
ไม่เข้าได้เลยมั้ง
เข้าได้เลยดิถ้าตามกฎสภาตอนนั้น
สามสิบสามสิบ
แก๊งอะไร แอล แอล รัก
เออเห็นคนดู
เลิกแหลมปะ
ตอนผมขึ้น stream แอล
คืออะไร
แอล คืออะไรอ่ะ
เลิกแหลมเหรอ
เลิกแหลมปะใช่ปะชื่ออ่านเนี่ย
ใช่
เลิกแรป
เลิกแลบเลิกแลบ
อ๋อเลิกแรป
เลิกแรป
โอเคนึกว่าเลิกแหลม
เลิกแล้ว
รักหลับหรือเปล่า
เลิก
<laughs>
เออ
เลิก
เออรักรัก
เอามันอ่านว่าเลิกนะคำแรกอะเลิกนะ
ไม่ไม่เลิก
เลิกหรือรักอ่ะเอ๊ะ
เลิกเลิกแหลมมาเหมาะเหมาะกับ
หลักหลัก
เปลี่ยนชื่อเอ็มเดียว
เหมาะเหมาะกับตอนนะ
<laughs>
เออว่ะไม่ต้องแก๊งเจเจหรอก
เอาดี
<laughs> แก๊งไหนแก๊งเอลเอลแก๊งอะไรอ่ะเลิกแหลมครับ
<laughs>
<laughs>
ตอนไปแล้วอย่างนี้ก็ไม่มีใครพาไปแบบว่ามีอะไรให้ช่วยไหมเลยดิใช่ปะ
มีอะไรให้ช่วยไหม
มีถ้าจะไปเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยครับเดี๋ยวไปด้วยก็ได้
มีอะไรช่วยไหมตอนติดชิคาโก้ปล้นโดนตีน
ฮะ มีอะไรช่วยไหมครับผวาหมดอ่ะ
<laughs> สภาครับเอาน้องออกแก๊งครับ